สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราก็จะมาเปิดกล่องกัน กล่องในไม่รู้ ชุด ลบออก อันนี้พี่เราทำให้ ชุบโอ้ my god พี่ฉันทำอะไรลงไป มีแค่แบหรือเปล่าเราไม่รู้เราจำไม่ได้ น่าจะโถนะใช่ไหมทุกคน ชุบชุบชุบ โอ้ย กินข้าวมาอิ่มมากเลย เออมีแต่อะไรไม่รู้ดูดี มีอีกไหม อ้าวแค่นี้เหรอ ไม่ได้มีแค่นี้นะ ออกก่อน ไปเล่น Roblox เล่นอะไรดีเล่นกาชาไร คลิปนี้จะยาวหน่อยเด้อ ไม่ได้สกัดยังชีวิตจะเอาให้ตัง เราทำคลิปอะ เราลงไปแล้วแต่เราไม่ได้ใช้เสียงไง เดี๋ยว อันนี้คือทอง ฟองอะไร เอาอันนี้นะ มันไม่สวยเอ้ย อันนี้อันนี้ ไม่ เป็น แฟนเรา อันนี้ตัวเรา เราเล่นละครโลก อยู่ โอ้ย เดี๋ยวที่ ชิ้นนี้นะ อันนี้เพื่อนเรา แต่งเป็น power pop โลก นี่นี่ ทุกคนก็มีออเดอร์ อันนี้สกัดอันนี้สมุดอะไร จะปรับให้มันเป็นเหมือนเดิม ชึบ อันนี้ไม่ เพื่อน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  ลบอันนี้ออกมารีวิวกัน อันนี้ก็จะเป็นพี่เราเท่มาก แล้วก็จะเหมือนพี่นี่สีตาเหมือนพี่ทรงผมเหมือนพี่เฮ้ยสีผมเหมือนพี่ ตาก็เหมือนพี่ แล้วก็มีต้องหูเหมือนพี่แล้วก็มีเออ เอออะไรเหมือนพี่ มีแค่ตากับผมสีผมเฉยๆแค่นี้ แล้วก็ตั้งหู เพื่อนมาดูด้วยนะ ดูให้จบเลยเด้อ อันนี้ก็จะเป็นเพื่อนเราอีกคนหนึ่งเป็นชื่อออมสิน เดี๋ยวทิ้งลิงก์ชื่อเพื่อนให้เดี๋ยวทิ้งชื่อมันให้ เดี๋ยว มันไม่ได้ตาบอดนะมันเป็นสีตาของมันแล้วเราปรับใหม่เลย อันนี้ก็เออ มันแปลกๆอันนี้ก็เป็นเพื่อนเล็กน้อยนะ แต่งเป็น cover เรามีเพื่อนอีกคนหนึ่งนะ สีฟ้าเนี่ยก็รวมเก่งเลย เดี๋ยวไอ้ไอ้ไหนไม่รู้ไม่รู้จักซื้อ อันนี้ Power Puff Girl สีเขียว Power Puff Girl สี อะไรนะ สีอะไรวะ สีชมพูอันนี้ก็เป็นสีฟ้าเดี๋ยวเราทำเพื่อนอีกคนหนึ่งก่อน อันนี้แฟนพี่เรา อ่ะคนไหนล่ะ รูปพ่อออก หรือว่า เอา เออ พ่อแม่ก็ไม่ได้ใช้อะไรไม่ได้ เอาใครดี พ่อ พ่อ ประมาณสิบรอบ พ่อ แม่พ่อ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 แม่ แม่ มากี่ตัว ให้เป็นเพื่อนเรา เดี๋ยวแป๊บนึง ที่กับผู้หญิงผมผู้หญิง คนไหน ทำยังไงนะ เอาคนนี้แหละ เอ๊ะแต่ที่มีสองก็เอา มัวเกรงใจมันก็เสีย ของผมวันนี้นะโอเค ไม่ ต้องเอาอันนี้ นี่คนนี้นิสัยเหมือนน้องมากเลยเราจะ ทำให้เหมือนน้อง Yes, กัดเพียงชีวิตจะเอาใจ มัวเกรงใจ นี่หรือเปล่า อันไหนอ่ะจำไม่ได้ เดี๋ยวไปดูก่อน อยู่ตรงไหนอ่ะ นี่เอาไม่ใช่ กูจำบ่ได้แล้ว อันนี้ก็สวยดีนะ นี่ไง แต่ นี่นี่ พี่ไม่เรียกหนูว่าอะไรก็ได้ ลองผมยาวดีไหมอะทุกคน ไม่ มันไม่สวยนี่มัน เฮ้ย นี่มัน มันนิดนิดหน่อยหน่อยแต่ก็หนูว่าก็ร้องไห้แหละ เพื่อนไม่ชอบแต่ก็ยอมเป็น ทุกคนบอกว่า แล้วทำไมไม่ เออ ไม่อะไรนะ ไม่ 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 เราต้องพูดเสียงดังๆก่อน เดี๋ยวทุกคนได้ยิน เดี๋ยวต่อ อี พี สองนะ มันเยอะเกินไปอย่างนี้ บาย ไปดูกันด้วยนะ คลิปเรา บาย